ทางบริษัทเนี่ยก็มีความเป็นกังวลเรื่องโควิดมาก เพราะว่าโรงงานเราเนี่ยก็มีพนักงานเยอะ ดังนั้นเราก็จะมีการจัดตั้งทีมงานชื่อว่าโควิด Response Team ขึ้นมานะคะ ซึ่งก็จะมาจากทุกสาขา อย่างที่ทุกคนก็คงทราบว่าเราจะชนะโควิดได้เนี่ยก็ต่อเมื่อที่เราจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้มากพอ ซึ่งอันดับแรกเลยก็คือพนักงานของเรา เราก็ต้องการที่จะหาวัคซีนมาฉีดให้พนักงานของเราให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งเราก็พยายามจะขอไปทุกช่องทางนะคะที่สามารถทำได้ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยก็เป็นวัคซีนของจุฬาภรณ์ที่เราให้ทางโรงพยาบาลมาฉีดให้นอกสถานที่ แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีความโชคดีว่าทางประกันสังคมก็เรียกพนักงานบางส่วนของเราเนี่ยไปฉีดวัคซีนกับทางประกันสังคมด้วยทำให้เรามีโควต้าเหลือเผื่อที่จะสามารถเปิดให้กับครอบครัวของพนักงานมาฉีดเพิ่มได้ค่ะ
ครับเริ่มแรกเลยเนี่ยเราก็เป็นการจัดกิจกรรมลักษณะนี้ในครั้งแรกนะซึ่งเราก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะเราก็ไปหามาตรฐานมาตรการของสาธารณสุขก็ดีนะฮะที่เขาจัดการยังไงนะเราก็พยายามเต็มที่นะมีการประสานงานกับทีมแพทย์พยาบาลที่จะเข้ามาให้วัคซีนกับเราในวันนี้ครับผม
คือคือตอนแรกอะค่ะพี่ก็รู้สึกว่าจะได้ฉีดหรือว่าไม่ได้ฉีดนะวันที่ สิบเจ็ด นี้เพราะว่าด้วยตัวของเราเราต้องเตรียมการเรื่องรถเรื่องประสานงานกับบุคคลภายนอกใช่ไหมคะก็คือมีความกังวลเรื่องการเดินทางแค่นั้นนะคะค่ะก็คือปกติรถบัสใช่ไหมคะหนึ่งคันอาจจะนั่งได้ประมาณสัก หกสิบถึงแปดสิบ คนแต่เราก็คือเอาแค่ สามสิบห้า คนที่นั่งมาค่ะก็คือนั่งเว้นหนึ่งเว้นหนึ่งอะค่ะประมาณนั้นในส่วนของรถตู้อะค่ะปกติคันหนึ่งก็คือสิบคนเราสามารถเช่าแค่หนึ่งคันได้แต่บริษัทไม่ไม่ทำอย่างนั้นนะคะคือบริษัทยอมจ่ายตรงนั้นเพื่อจะให้พนักงานเกิดความปลอดภัยที่สุดค่ะ
เคสนี้พี่พี่ต้องขอขอบคุณเจ้านายนะคะ เพราะว่าเป็นเป็นเคสที่เจ้านายรักพนักงานทุกคนเลย เพราะว่าจริงๆแล้วในเชิงของ business เนาะน้อยที่ที่จะมีจัดเรื่องของการฉีดวัคซีนให้นะคะ แล้วก็ที่ถือว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ที่ดีมากๆ แล้วก็ขอบคุณบริษัท Exotic จริงๆที่ที่ take care people ขนาดนี้นะคะ
คือรู้สึกแบบดีใจนะคะที่ทางบริษัทเนาะเล็งเห็นถึงความสำคัญความปลอดภัยของพนักงาน ซึ่งถ้าจะให้พนักงานนะคะไปหาฉีดเองอ่ะอันเนี้ยค่อนข้างจะลำบาก แต่ตรงนี้คือบริษัทเขาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ อยากให้พนักงานทุกคนค่ะปลอดภัย แล้วก็ครอบครัวของพนักงานปลอดภัย ตัวนี้ถือว่าถือว่าโอเคมาก
ครับก็ขอชมการจัดการของที่นี่นะครับก็คือมีการจัดเตรียมแล้วก็มีขั้นตอนในการทำที่เข้าใจได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วในการจัดการ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะลูกเขาบอกว่าแม่หาโอกาสยากที่บริษัทเขาจะคืนกำไรให้เรา และเขาห่วงชีวิตของพ่อแม่ของพนักงาน ฉันว่าในภาษาบ้านนอกนะดีมากที่ว่ามีโครงการแบบนี้มาให้
ใกล้ๆที่อยู่ผมก็ยังไม่เคยมีนะครับทางนี้จัดก็ถือว่าเป็นแบบอย่างกับโรงงานทั่วไปที่ว่าดูแลพนักงานและก็ ครอบครัวของพนักงานขอบคุณทางบริษัทเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้เรามีโอกาสได้ไปฉีดวัคซีน
ผมค่อนข้างภูมิใจกับบริษัทมากครับเพราะว่าบริษัทให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับผมด้วยแล้วก็รวมถึงสวัสดิการที่หลาย ๆ ที่อาจจะไม่ได้แบบที่บริษัท EXOTICFOOD ให้อย่างสวัสดิการการฉีดวัคซีนซึ่งตอนนี้ก็ในสถานการณ์โควิดเนี่ยมันก็ค่อนข้างระบาดรุนแรงนะครับแล้วก็ครอบครัวผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับการช่วยเหลือจากทางบริษัทนะครับก็ถือว่าเป็นพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับผม
อ่าตอนนี้หลังจากฉีดวัคซีนก็คือถือว่าปกติค่ะ ไม่ปวดแขนไม่รู้สึกใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ก็หลังจากฉีดไปก็อาการก็ปกติครับไม่มีปวดไม่มีเวียนหัวหรืออาการข้างเคียงใดๆนะครับขอบคุณบริษัท EXOTICFOOD มากเลยครับที่มีสวัสดิการดีๆให้ให้พนักงานแล้วก็ให้ญาติพนักงานด้วยเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ครับ
ซึ่งสถานการณ์นี้มันเป็นสถานการณ์ระดับโลกนะคะ เอ่ออยากให้ทุกคนนะคะที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนะคะช่วยตระหนักถึงความสำคัญในการฉีดวัคซีนนะคะมาฉีดกันเยอะๆค่ะเราจะได้สร้างภูมิคุ้มกันหมู่เมื่อเรามีภูมิคุ้มกันแล้วเราจะชนะโควิดตัวร้ายได้แน่นอนค่ะ
หลังจากงานฉีดวัคซีนวันนี้ไปนะคะก็อยากให้พนักงานทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องฉีดกันอีกรอบนึงแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าฉีดไปแล้วจะป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยากให้พนักงานอ่ะมีความสบายใจว่าบริษัทเนี่ยก็พยายามทุกวิถีทางที่จะดูแลความปลอดภัยของพนักงานแล้วเราก็จะต้องขอให้พนักงานทุกคนนะคะคอยติดตามในกลุ่ม เอ่อ XO COVID Channel เรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราก็จะมีข่าวสารแพร่ออกไปทางนู้นตลอดเวลาเพื่อให้พนักงานทราบว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างนะคะแล้วก็อยากให้ดูแลตัวเองดีๆด้วยค่ะเพื่อผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันค่ะ